ลุคของความเป็น modern brand ที่ Energy Reform เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นแบรนด์ติดแก๊สทั่วๆไปธรรมดา แต่ว่ามันเป็นแบรนด์จากอิตาลี ซึ่งเราก็จะทำลุคให้มันอย่างเช่นผู้กำกับก็จะใช้ผู้กำกับของอิตาลี
ที่เราเลือกผู้กำกับเป็นชาวอิตาเลียนนะครับหรือมิสเตอร์วิโตเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทำ หนังโฆษณาในลักษณะที่เอารถมาชนกัน
Um, sono stato chiamato dalla ditta Energy Reform per girare questo spot che verrà messo in onda a breve. Sono stato molto onorato dal fatto che mi sono reso conto che questo era un prodotto interamente creato in Italia eh, e non come dicono i competitors che ah, facciamo tutto in Italia. In realtà questi, questa ditta produce veramente dei sistemi completamente italiani. E quindi l'idea di questo spot è quella senza trucchi, un vero crash test dove si vede come il sistema Energy Reform veramente riesce a essere funzionale e, uh, e sicuro.
เราต้องการ เน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัย อุปกรณ์แก๊ส Energy Reform ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วเนี่ยระบบ safety อุปกรณ์ต่างๆ มันทำงานอย่างไรนะครับ โดย เเราจำลองการชนจริงนะครับ อย่างการชนครั้งนี้เนี่ยทุกอย่างจะต้องเซตเอาไว้ให้แบบพร้อมเลยนะครับ อย่างอย่างที่เห็นทางทีมงานกำลังทำอยู่เนี่ยทุกอย่างเวลาชนเนี่ยชนเข้าไปครั้งเดียวนะครับ กล้องทุกจุดนะครับ หรือว่าเป็นระบบ Airbag ทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำงานครั้งเดียวนะครับ ความยากอยู่ตรงนี้ แล้วก็คอนเซปต์ของการทำหนังคือ Double Test Double Trust
คนอยากติดแก๊สนะครับ มันก็ต้องเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก ซึ่งคุยกันแล้วจุดทั้งหมดเลยที่ที่เราขายก็คือความปลอดภัยเป็นหลัก อันที่สองที่เป็น double เนี่ยก็คือการันตีจากจาก owner นะครับที่ที่จะมาการันตีเราอีกครั้ง
ติดแก๊ส ติดความปลอดภัย ติด Energy Reform